พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกฐินพระราชทานทอดถวายณวัดธรรมมูลวรวิหารอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทร่วมเป็นเกียรติในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานโดยมีนายสมคิดจันทมฤกอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานพร้อมด้วยข้าราชการผู้มีเกียรติอุบาสกอุบาสิการ่วมในพิธี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กรมการพัฒนาชุมชนตามที่ได้มีการขอพระราชทานเพื่อนำมาถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาสที่วัดธรรมมูลวรวิหารเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมโดยมีพระราชปริยสุธีรองเจ้าคณะภาค 3และเจ้าอาวาสวัดธรรมมูลวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนประธานในพิธีได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพและถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประธานในพิธียกผ้าพระกฐินขึ้นอุ้มประคองจึงตรงถวายความเคารพประนมมืออุ้มประคองผ้าพระกฐินไปวางที่พานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์ หลังจากนั้นประธานในพิธีได้ประนมมืออุ้มประคองผ้าพระกฐินหันหน้าไปทางพระประธานกล่าวนโมตัสสะสามจบแล้วกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินจบแล้ววางผ้าพระกฐินบนพานแว่นฟ้ายกประเคนพระสงฆ์เสร็จแล้วประธานถวายเครื่องบริวารผ้ากฐินแด่พระสงฆ์องค์ครองเป็นเสร็จพิธีซึ่งการพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้รวมปัจจัยที่สาธุชนได้ร่วมบริจาคศรัทธาทั้งสิ้น 2,639,505 บาท 50 สตางค์